ผมพาเดินมายาวนะฮะ รอบสองรอบสามนะกาดเก่าเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุงหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะเดินตั้งแต่โน่นหัวมุมถนนต้นจนถึงตรงนี้นะ แล้วไปจะเป็นวัดป่าแดง สินค้าเห็นเขาว่าวางขาย ประมาณจะตรงนี้นะผมแล้วก็เดี๋ยวจะเดินกลับไปดูต่อและผมจะเก็บข้อมูลนะไอ้ภาพนิ่งเราจะถ่ายภาพนิ่งมาให้ดูนะผม ตอนนี้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาให้ชมนะเรื่องราวของ กาดเก่าเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุงแล้วผม อ่าหลายคนเคยมาเดินละหลายคนยังไม่เคยมาเดินละ กาดแบบโบราณของเขาเขาขายหนึ่งปีหนึ่งครั้งขายกันตามถนนหนทางนะผม ครับผมเดี๋ยวดูต่อ ครับผมไหนไหนไหนซื้ออ้อยซ่อมไอเสียบจิ้งตุ่งน้อยนะผม ในฐานะที่ผมเคยทำเกี่ยวกับอาหารชนเผ่าชาติพันธุ์นะ เขาตอนนี้เขาใส่ถุงนะถ้าไม่เสียบไม้จะโบราณแต่มันก็ไม่เสียบไม้นะ อ้อยซ่อมไอเสียบจึง ตังจึงตุง ถุงก็เหรอ ไหนเหนือ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาโดนอีกวอดอีกรอบหนึ่งเพราะตอนนี้ขากลับแล้วจะได้คนแน่นขนาดไหนที่จะไปดูนะผม ไหนๆก็ไหนๆกาดเก่าเจ้าฟ้าโบราณเชียงตุง ให้ดูคนนะฮะ อ่าคนเรียกว่ารถติดคนติดผมไม่รู้จะไปทางไหนได้นะเบียดกันนะ ครับผมต้องเบียดนะไม่เดินก็ไม่ได้ดูนะผมอ่าไม่เดินก็ไม่ได้ดูนะ อ่าไม่เดินก็ไม่ได้ดูนะผมไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะดูคนนะ อาจจะไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมก็เรียกว่านี่ละกาดเก่าเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุงหนึ่งปีหนึ่งครั้งละ ไปดำหน้าไปดำหน้าไป ครับผมกาดเก่าเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุงละ ต้องค่อยค่อยๆขยับไปทีละนิดนะผมจะเห็นคนเบียดกันนะ เพราะว่าถนนมันมัน มารวมกันตรงนี้นะผม ต้องขยับประเด็นนี้ตอนนี้ ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าค่อยๆไปนะผม เบียดกันนะครับผมไหนๆก็ไหนๆนะ เดี๋ยวโกคนจะล้มนะผม ด้านโน้นคนก็เบียดกันนะ ตรงกลางเขาขายของแล้วแล้ว ไม่ได้เบียดกันเยอะนะผม กลางเขาขายของมาเลยเดินเบียดเบียดกัน ด้านโน้นก็เบียดกันนะผมดู ผู้คนนะผมมาเรียกว่า มาตรงนี้กันเยอะแยะมากมายแล้วเพราะมันจะไปก็ได้ไปก็ยากนะผม เพราะตรงกลางเขาขายของเขาเดินกันสองฝั่ง จะล้มมือละเบียดกันละ เดี๋ยวต้องรอให้พ้นตรงนี้ไปก่อน ครับผมสุดยอดแล้วที่ตลาดเก่าเจ้าฟ้าเชียงตุงละ เดี๋ยวให้พ้นตรงนี้ไปก่อน ด้านหลังก็ดันมานะผม เขาขายของกันตรงกลางแล้วทำให้เบียดกันได้ไปไม่ได้นะผม โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกับใจเย็นกับไอ้ เดี๋ยวจะรอด เออใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวพ้นตรงนี้ไปก็ดีละ ครับผมนี่แหละครับผมกาดเก่าเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุงให้ดูบรรยากาศของจริงๆนะ กว่าจะพ้นมาได้นะผม เดี๋ยวก็ยังเบียดต่อนะฮะ ไปที่ไปใส่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเข้าไปที่เชื่อเขา
เข้าทางไหน
จะเข้าเตียนนั่นน่ะได้ก่อน เตียนทางนี้ผมจะ ครับผม มาแล้วอีกเส้นนึงฮะเบียดกัน อ่าตอนนี้เบาหน่อยโอ้กว่าจะพ้นมาได้ เออ เดี๋ยวเขาจะไปจะพาไปที่ เขาว่าเป็นหอเจ้าเมืองเขานะผมหอคล้ายๆหอ หอเสื้อเจ้าเสื้อเมืองเขาด้านในโดด อ่า อ่า อ่าตอนนี้เป็นลานสนามเด็กเล่นโอ้กว่าจะพ้นมาได้ได้ได้ดูกัน ครับผมได้ดูต่อนะเพราะว่าผมถ่ายทำเมื่อกี้นี่โอ้ยกว่าจะผ่านมาได้ไม่ใช่ง่ายๆนะผมกาดเก่าเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุงนะเดี๋ยวดูต่ออีกหนึ่งช็อตนะผม ครับผมมาตรงนี้ อ่าพามาตรงนี้นะที่สถานที่สำคัญเมืองเชียงตุง หอเจ้าหลวงกาด หอเจ้าหลวงกาด นะผมเมืองเชียงตุง ถือว่าเป็นศูนย์กลางของเรียกว่าเมืองเชียงตุงเลยก็ว่าได้นะผม อ่าตรงนี้เวลาเขามีกองเขาจะกองมาห้อยจะนี้มา แห่กันตรงนี้นะช่วงสงกรานต์ผม ที่แขวนกองเขา อ่าเดี๋ยวพาไปดูในด้านใน ก็จะมีชาวบ้านนะเมืองชาวเมืองเชียงตุงนะผมมากันเยอะแยะมากมายมาทำบุญตรงนี้นะผม ก็อาจจะไม่ได้เข้าไปด้านในนะคนมาเยอะ ที่นี่เขาจะมีสถานที่รับบริจาคทำบุญนะผมผมไม่ได้เข้าไปด้านในคนเยอะนะครับผมถ่ายด้านนอกก็พอ ขอเจ้าหลวงกาดเป็นคณะกรรมการเขาดูแลไปอยู่ ดูบรรยากาศด้านนอกกัน ต่อด้วยไปอนุสาวรีย์ต่อ บ่าขนาน คนเยอะนะครับผม แต่เวลาการแสดงนี่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าแถวๆนี้ เขาจะมีการเล่นดนตรีดนตรีมีฟ้อนรำหรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้ อ่านี่คนของมหาขนานนะผู้คนก็ไปเคารพสักการะ ป่าขนานนี่ผมเคยนะอ่าสอบถามข้อมูลว่าเป็นปราชญ์ผู้หนึ่งเป็นผู้รู้ผู้หนึ่งที่ เขาย่องเป็นมหาขนานของเมืองเชียงตุงนะผม คนนี้นะ
ขนอกคนในพี่น้องตั้งนาก็ไรขนอกอันที่หลวงปู่ตา เออวันก็ดียามก็ดีวันก็มี วันนั้นมีพยาจักสู
ก็ ชาวบ้าน ก็มาร่วมสักการะนะตรงนั้นเป็นหอเจ้ากูเจ้าฟ้านะผมพาไปชมนะกูเจ้าฟ้าตรงโน้น
ตั้งที่ตั้งนู้นที่ผู้ผู้หอ คนในพี่น้องค่ะที่เรามาโอ้มาถักข้างสูที่ตลาดนั้นตัวนี้ พี่น้องซึ่งกันเข้าไปต้องไปสายสายแล้วไปยิ่งไปก่อน
อ่าถนน คนเดินนะกาดเก่าเจ้าฟ้าสิตัวเมื่อเช้าเดินต้นโน้นเบียดกันนี่โอ้ย อ่าเบียดกันเยอะนะผม จะดูต่อ ครับผมถนนคนเดินผมจะมาเดินอีกเส้นหนึ่งนะเดินเส้นเมื่อเช้านี่โอ้ติดนะผมกว่าจะเบียดกันมาได้เดียวเอียดกันเขาตรงนี้มาอีกเส้นหนึ่งเส้นรอบนอกแต่คนก็เยอะเหมือนกันนะผม เชียงตุงทั้งเมืองเนี่ยมารวมกันตรงนี้นะเส้นไหนตะกี้เดินผมเดินเข้าไปถ่ายทำเนี่ยโอ้ยเบียดกันนี่กว่าจะพ้นตอนนี้ ปลีกตัวมาอีกเส้นหนึ่งครับผม แต่คนก็เยอะเหมือนกันนะ อ่า ตอนนี้จะถือว่าเป็นถนนรองก็ว่าได้นะผมแต่ว่าคนก็เยอะเหมือนกันนะจะเดินง่ายหน่อยสังเกตละ เมื่อเช้าเบียดกันนี่โอ้ย ผมกาดเก่าเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุงหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะดู แต่ตรงนี้สินค้าแบบชนเผ่าจะไม่ค่อยเยอะนะเขาขายเป็นร้านค้านะจะดูแบบร้านค้าเขา ตามมาดู ตอนนี้โล่งหน่อย อีกเส้นหนึ่ง ให้ดูนะ บรรยากาศถนนคนเดินเชียงตุงนะผมจะดูต่อนะครับผมกาดเก่าเจ้าฟ้าเมืองเชียงตุง